คุณเจ้าหน้าที่ครับ ศาลล้มละลายกลางได้ปลดล้มละลายให้ผมแล้ว ผมจะมาขอลบข้อมูลเครดิต
ศาลมีคำสั่งปลดจากล้มละลายเมื่อไหร่คะ
เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำไมผมมาคัดรายงานแล้วยังไม่ลบข้อมูลให้ผมอีก
ตามกฎหมาย เมื่อคุณพี่ปลดล้มละลายแล้ว แบงก์ยังส่งข้อมูลให้บริษัทต่อไปได้อีกสองปี และบริษัทต้องเก็บต่อไปอีกสามปีค่ะ
ดีครับ ผมจะได้หายข้องใจ อ๋อ แล้วถ้าผมเจอว่าเกินสองปีแล้ว แต่แบงค์ยังส่งข้อมูลต่อล่ะครับ จะทำยังไง
คุณพี่มาที่บริษัทเลยนะคะ ดิฉันจะตรวจสอบไปที่แบงก์ แล้วแจ้งให้ทราบผลไม่เกินสามสิบวันค่ะ ถ้าเกินสองปีจริง บริษัทจะลบข้อมูลของเดือนที่ส่งเกินมานั้นทันทีค่ะ
ขอบคุณครับที่ให้คำแนะนำ